โยม มันมีอีกคติธรรมหนึ่ง ที่อาตมาสิเว้าเตือนใจอีกครั้ง สิ่งที่เฮาเฮ็ดแล้วชีวิตของเฮาสิบ่ตกต่ำ มีต่อไปนี้ คันเฮารวย ก็ให้เฮารวยอยู่เงียบๆ บ่แม่นว่าเจ้าของมั่งมี แล้วเที่ยวไปบอกผู้นั้น เที่ยวไปบอกผู้นี้ ระวังมันสิมีปัญหาติดตามตัวเจ้ากลับมาภายหลัง หมู่ที่เฮาคิดว่าเขาดีที่สุดสำหรับตัวเฮา เขาอาจสิบ่อยากให้เฮาได้ดีไปกว่าเขาก็ได้ มันมีบ่กี่คนดอก ที่อยากสิให้เฮาได้ดับได้ดี หมู่เจ้าอย่าสิพากันไร้เดียงสา อีกข้อสุดท้าย ที่พึงระวังมากที่สุดเลยก็คือ อย่าไว้ใจทาง มันอาจสิพาหมู่เจ้าหลงได้ อย่าวางใจคน เพราะว่านิสัยของแต่ละคน เฮาบ่อาจสิฮู้ถึงก้นบึ้งได้ ถ้าเฮายังเฮ็ดอยู่ มันสิจนใจเจ้าของในภายภาคหน้า ก็อยากฝากไว้ให้คิด ขอเจริญพร